สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace สถานีสำหรับคนรักรถที่เราจะพาคุณไปอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกพร้อมรายละเอียดด้านเทคนิคสมรรถนะและราคาจำหน่ายแบบครบถ้วน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยจากฝั่งอเมริกาอย่าง Toyota Tacoma ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัว และเรียกเสียงฮือฮาในวงการรถกระบะได้อย่างมาก เพราะเป็นการปรับโฉมใหม่หมดจดทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะเทคโนโลยีและขุมพลังที่ทันสมัยมากขึ้นพร้อมระบบไฮบริดที่เน้นทั้งแรงและประหยัดในคันเดียว Toyota Tacoma ปี 2025 เป็นรถกระบะขนาดกลางที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดบนแพลตฟอร์ม TNGA-F ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser และ Tundra ทำให้การขับขี่มีความมั่นคงและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ตัวรถถูกออกแบบให้ดูดุดันแข็งแรงในสไตล์อเมริกันมีทั้งรุ่น 2 ประตูและ 4 ประตู มาในหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงตัวท็อป TRD Pro และ Trail Hunter ที่เน้นสายลุยแบบออฟโรดเต็มตัว ด้านดีไซน์ภายนอก Toyota Tacoma 2025 มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Toyota แบบลอยเด่นชุดไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ daylight ทรงโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวรถคมชัดและกันชนหน้าหลังที่เสริมความบึกบึนลุยได้ทุกสถานการณ์ มีล้ออัลลอยขนาด 17-18 นิ้วแล้วแต่รุ่นพร้อมยาง All Terrain ในรุ่น TRD ที่พร้อมลุยทั้งทางดำและทางฝุ่น ในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับอย่างชัดเจน ด้วยการออกแบบใหม่ที่ดูทันสมัยและเน้นความทนทาน ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งดีไซน์ใหม่พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในบางรุ่น มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 8-14 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก JBL ลำโพงถึง 10 ตัวในรุ่นสูงสุดพวงมาลัย Multifunction พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control Toyota Tacoma ปี 2025 มาพร้อมกับขุมพลังหลัก 2 แบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังประมาณ 278 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดหรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแล้วแต่รุ่น อีกหนึ่งขุมพลังคือรุ่น i-FORCE Max Hybrid ซึ่งเป็นระบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด 326 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 630 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเช่นกันขุมพลังนี้ถูกวางในรุ่น TRD Pro และ Trail Hunter ซึ่งเป็นตัวท็อปที่เน้นการใช้งานสมบุกสมบัน ช่วงล่างของ Tacoma ใหม่ก็ถูกพัฒนาให้เหมาะกับทั้งถนนเรียบและการใช้งานแบบออฟโรด โดยมีระบบกันสะเทือนหลังแบบ coil spring ในรุ่นสูง ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Multi Terrain Select Cruise Control และระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ทางวิบาก ในด้านความปลอดภัย Toyota Tacoma ปี 2025 มากับระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคันเซ็นเซอร์จอดรถและระบบตรวจจับจุดบอดครบถ้วนทุกฟังก์ชันเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Tacoma 2025 ในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 31,500 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 1.15 ล้านบาท อิงอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน สำหรับรุ่นพื้นฐาน SR รุ่น SR5 ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 34,700 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.27 ล้านบาท รุ่น TRD Prerunner เริ่มต้นที่ 38,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.39 ล้านบาท รุ่น TRD Sport และ TRD Off-Road อยู่ในช่วงราคาประมาณ 39,400 ถึง 41,800 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.44 ถึง 10.53 ล้านบาท รุ่น Limited ราคาอยู่ที่ 52,100 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.9 ล้านบาท และรุ่นตัวท็อปสุดอย่าง TRD Pro และ Trail Hunter ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเครื่องยนต์ไฮบริด i-FORCE Max นั้นมีราคาประมาณ 52,900 ดอลลาร์ ไปจนถึง 56,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.92 ถึง 2.03 ล้านบาท อย่างไรก็ตามหาก Toyota Tacoma เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในอนาคต ราคาก็อาจปรับเปลี่ยนไปตามภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง ซึ่งอาจทำให้ราคาพุ่งไปถึงระดับ 2.5 ถึง 3 ล้านบาทในบางรุ่น โดยเฉพาะรุ่น TRD Pro ที่อาจนำเข้าแบบ CBU แม้ราคาจะค่อนข้างสูงแต่ถ้ามองจากสมรรถนะเทคโนโลยีและความทนทานแบบอเมริกันแท้ Toyota Tacoma ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายลุยที่กำลังมองหารถกระบะระดับพรีเมียมไว้ใช้งานหรือสะสม และสำหรับใครที่ชอบขับลุยหรืออยากได้รถกระบะที่มีทั้งแรง ประหยัดและดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร Toyota Tacoma ปี 2025 ก็ถือว่าไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่ออัปเดตรถใหม่ๆก่อนใคร และหากคุณอยากให้เรานำเสนอรถรุ่นใดเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ